เจ้าพี่น้อง เจ๊ามากั๋นนึ่งข้าว อันนี้นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะเจ้า นึ่งแบบไฟฟ้าเจ้านะ วันเนี้ยนะ แล้วเมื่อเช้าแม่น้ำหอมไปตลาดได้หยังมาพ่องเนาะ นี่ได้มะเขือเทศเจ้า เอามาผัดข้าวผัดค่ะ แล้วก็เอามาต๋ำส้มสู่พี่น้องกิ๋นเนาะ แล้วก็ขนมจีน แล้วก็ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋หื้อลูกสาวเนาะ แล้วก็ชูรส รสดี น้ำมันพืชนะ เครื่องดื่ม แล้วอันนี้เอามาตำส้มตำเจ้า ใส่ถั่วแบบนี้ ลำขนาด ข้าวใหม่อุ่นๆ ฮ้อนๆ เจ้า เดี๋ยวก็ซาวข้าวใส่แอ๊บข้าวกั๋นเน่อเจ้าเน่อ แล้วก็ได้ไก่ทอดมาเจ้า ได้ไก่ทอดมาสองอัน ไว้กิ๋นยามเจ๊า โอเคเจ้า เอาข้าวใส่แอ๊บข้าวเรียบร้อยละ แม่น้ำหอมจะปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็จะหุงข้าวไว้ผัดแหมกำเน่อเจ้าเน่อ แล้วนี่ค่ะ ลูกสาวตื่นมาเป๋นใดเจ้า เป๋นใด ลูกสาวข้าเจ้าเนี่ยตื่นมาก็จะอี้เลยเจ้า วันนี้วันหยุดบ่ได้ไปโรงเรียน นะโมสังโฆเหียเต๊อะ ตื่นมาเปิ้นตึงทรงนี่เลยนะ นี่ นี่ ออกมานอกบ้านก็สีครึ้มๆ จะฝนจะตกจะใดบ่ฮู้เจ้า ตี้อื่นเป๋นจะใดพ่องเจ้า วันนี้ฮู้สึกว่าตี้เจียงฮายจะสีครึ้มๆ นะ จะเป๋นหมอกหรือเป๋นฝุ่น PM 2.5 บ่ฮู้นะเจ้าเน่อ ต๋ามตี้ออกข่าว อุ้ย สะดุด <laughs> ตลกแต่เช้าเลย เดินสะดุด ในนี่เห็นแบบนี้ป๋าเยอะนะเจ้าเน่อ เห็นว่าฝุ่น PM เจ้า ดูแลตั๋วเองกั๋นตวยนะเจ้า ออกนอกบ้านนอกจองก็ขอหื้อใส่ผ้าปิดจมูกนะเจ้าเน่อ แต่เจ๊าแม่น้ำหอมไปกาดมานะ ไปตลาดมา ไอสุดตางเลยเจ้า ไอคอกๆ นะ บ่ใจ้ I love you <laughs> อู้เล่น อู้เล่น ใผตี้อยู่แถวในเมืองก็ใส่ผ้าปิดจมูก ปิดจมูกตวยนะเจ้า ข่าวออกว่าไอจ๋นเลือดกำเดาไหลก็มีนะ ละอ่อนเด็กน้อยเล็กแดงนะเจ้าเนาะ เฮ้ย เนี่ยเจ้า หนาวจะเอี้ย หนาวจะเอี้ย บ้านเฮามันเป๋นจะเอี้ย เด้อ พอเปิ้นมาอั้น เยียะก๋องเฟียงแต่เจ๊าเลยเจ้า ขยันแต๊คนบ้านเฮานี่นะ วันนี้ใผหยุดพ่องเจ้า วันเสาร์ วันเสาร์เป๋นวันหยุด ใครที่ยังไม่ได้หยุดก็ออกไปตางใดก็ขอหื้อปลอดภัย ไปทำงานก็ปลอดภัยทุกเส้นทาง แล้วก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดจมูกดูแลตั๋วเองกั๋นตวยนะเจ้าเน่อ ความห่วงใยจากแม่น้ำหอมชาแนลเจ้า ลูกสาวก็แจ้งบ่แจ้งไปก็อันนี้ละ อันนี้หน้าบ้านเจ้า แจ้งบ่แจ้งก็ผ่อกับโทรศัพท์ นี่ก็สนามต๋อนฝนตกนี่ หญ้าเกือบเท่าเอวเลยอะ หญ้าขึ้น แต่หน้าแล้งมานี่ โอ้โห ไม่มีหญ้าเลยนะคะ นั่นก็ปลูกต้นกล้วยเจ้า โอเคค่ะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่น้ำหอมก็มาทักทายเปื้อนๆ ในเช้าวันใหม่นะคะ ขอหื้อทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จทุกประการค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้ำหอมด้วยนะคะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า แม่น้ำหอมฮักทุกคนค่ะ